พี่ซาร่านะคะ แล้วก็พี่เฉิน
ครับผมสวัสดีครับ
ทีมพาดูที่นะคะ วันนี้เราสองคนมาอยู่กันที่ไหนสักแห่งหนึ่ง บรรยากาศเป็นธรรมชาติเป็นทุ่งนา ถ้าถามว่ามีใครไม่รู้จัก ad โฆษณาบ้าง
ไม่รู้จักครับ
ad โฆษณาคืออะไรคะ
ไม่รู้
อ่า ad โฆษณานะคะ ตอนนี้ก็มีทุกค่ายเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะคะ หรือแม้แต่ Google ก็จะมี ad โฆษณาทุกตัวเลย แล้ว ad โฆษณามันสำคัญยังไง ธุรกิจหรือว่ากับกิจการของแต่ละคน
วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อของ ad โฆษณา Facebook ซื้อโฆษณาก็คือการเสียเงิน
ใช่
ครับเดือนหนึ่งขั้นต่ำเลยที่เราให้บริการก็คือเดือนละ สี่พัน บาท รวมค่าจ้างเรียบร้อยแล้วข้อหนึ่งเลยก็คือการทำภาพถ่ายจากภาพธรรมดา ให้เป็นภาพที่สวยงามตามที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะมี before after ให้ดูเนี่ยภาพหน้าจอเนี่ยสองก็คือวิดีโอเป็นวิดีโอที่มีความยาวไม่ต่ำกว่าหนึ่งนาที
ค่ะ
อาจจะไม่เกินห้านาทีก็ใช้ได้ อันนี้ก็ทีมเราก็จะมีบริการตัดต่อเพื่อเอามาทำการยิง ad โฆษณา
อืม
อันที่สาม motion graphic ถ้าใครไม่รู้จักคำว่า motion graphic ก็ไป search ใน Google ว่า motion graphic มันคืออะไรในการยิง ad โฆษณา ทีนี้ว่าเรามีข่าวดีสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเรามีทีมการตลาดยิง ad โฆษณา Facebook อย่างเดียวเลยนะครับ
อ่า เรามีเพื่อนร่วมงาน
มาร่วมทีม มาร่วมทีมเรา
มีเพื่อนร่วมงาน
เราก็เลย
ขึ้น
เลยมั่นใจว่าเรามีหัวกะทิมาอยู่ในทีม เราก็เลยทำคลิปนี้มาประชาสัมพันธ์กับ เอฟ ซี ใครล่ะที่ดูคลิปแล้วเป็นประโยชน์หนึ่งผู้พัฒนาที่ดิน สอง บริษัทอสังหา สาม นายหน้า สี่ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับอสังหาที่ต้องการจะขายหรือแนะนำให้คนรู้จัก แล้วก็คลิปนี้มีประโยชน์กับใคร มีประโยชน์กับคนที่เสียเงินซื้อ ad โฆษณาดีกว่าโพสต์ฟรีใน Facebook ในเพจ ใน Facebook ส่วนตัว เพราะว่าการเข้าถึงเนี่ย พี่บอกว่ายิง สี่พัน แต่พี่ต้องรวมแวตด้วยนะ แวตอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่า พี่ซาร่าถามแทนคนดูนิดนึงแล้วกันว่าพวกภาพพวกวิดีโอ สมมติว่าเดือนนึงเนี่ยมีการแก้ไขให้ไหมคะ หรือว่าทำให้กี่ครั้ง
เราแก้ไขให้เดือนละหนึ่งครั้ง แต่ว่าถ้าตามประสบการณ์เราจะเลือกภาพที่ดีที่สุด อย่างเช่นจุดจุดตัดเก้าช่อง
อืม
ท้องฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นดิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้หลักการการถ่ายภาพขายใน
อืม
Shutterstock ชื่อใช้หลักสูตรนั่นเลย ตัดจุดตัดเก้าช่องพี่ต้องถ่ายแบบนี้
ก็พี่ซาร่าอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ว่าสำหรับคนยิง ad โฆษณาเนี่ยเหมือนบางทีเนี่ยเปลี่ยนรูปบ่อย
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยพี่ซาร่ายังไม่แนะนำให้เปลี่ยนบ่อยเนาะบางทีเราต้องเลือกรูปที่ดีที่สุด แล้วก็ยิ่งให้คนดูเนี่ย
เห็นบ่อยๆ
ชินตาใช่ค่ะเห็นบ่อยๆว่าอ๋ออันนี้คือ
ความถี่ในการเห็นโฆษณาบ่อยๆ
ใช่ค่ะเหมือนเป็นการสร้างแบรนด์ให้กับตัวเองก่อน
branding
เพราะว่าเหมือนบางคนเนี่ยเปลี่ยนทุกอาทิตย์ถ้าเดือนหนึ่งมันไม่ได้ผลเราก็ค่อยปรับ
ถูกต้องครับ ถ้ามีใครสงสัยเกี่ยวกับการให้บริการ ad โฆษณา หรือให้บริการในส่วนรับผลิตคลิปรีวิวเป็นนายหน้าร่วมกับเจ้าของสามารถโทรสายด่วนมาได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นหน้าจอ
ด้านล่างเลย
หรือใต้คลิปนี้จะมีรายละเอียดอธิบายไว้ว่า
ค่ะ
วิธีการทำงานเราทำยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หรือถ้านึกอะไรไม่ออกนะคะก็เข้า Google นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่า padootee ก็ได้
ครับ
ก็จะเจอทีมงานของเราแน่นอนค่ะ
โทรมาคุยกับเราไม่เสียค่าใช้จ่าย โทรมาได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับอสังหาเออ
อืม
น้องพี่มีเรื่องอยากจะขายตรงนี้ พี่อยากจะปล่อยเช่า หรือยิง ad พี่ยิงแล้วมันแพง หรือว่าทำคลิปวิดีโอแล้วไม่ work พี่อยากจะได้ทีมมามาช่วยพี่โทรมาได้ทุกเรื่อง เพราะว่า
ปรึกษากันก่อนได้
เราไม่มีการเก็บเหมือนเหมือนในข่าวพวกทนายพวกหมอพวกอะไรที่แบบว่า
ถ่ายมาก่อนแล้วค่อยปรึกษา
ค่าจ้างปรึกษาเนี่ยอ้าวสองพันอย่างเงี้ยไม่มีของเราฟรีคุยได้เลยคุยตั้งแต่หนึ่งนาทีสองนาทีห้านาทีสิบนาทีครึ่งชั่วโมงอ่ะคุยได้เลย
ถ้าคุยแล้วเคมีไม่ตรงกันก็แยกย้ายได้ค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อืม ถูกต้องครับ